โอ้ ขอบอกเลยหยุดปุ๊บหนูต้องนั่งอะ หนูแบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่จริงๆเหตุผลมันก็คือการที่เกล็ดเลือดหนูยังไม่พอแค่นั้นเองค่ะตอนนั้น ตอนนั้นคือเกล็ดเลือดยังยังกลับมาไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เลยมีอาการเหมือนสูบฉีดเลือดไม่ทัน มีตัวเย็นมือเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนจะวูบ แต่ว่าช่วงที่ถ่าย เอ็ม วี ก็คือ หนูหายมาได้ประมาณเกือบสัปดาห์ค่ะ ประมาณห้าวันที่ออกจากโรงพยาบาลมา ถ้าจำไม่ผิดนะ จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ คิดว่าตัวเองหายดีแล้ว stable แล้ว แต่ทุกคนไม่เห็นความโทรม บน เอ็ม วี หนูก็ดีใจแล้ว สิ่งเดียวก็คือหนูดูเป็นไงบ้างใน เอ็ม วี คะ โทรมมากไหมคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะมันก็คือถ้าใน เอ็ม วี หนูก็พอพอจะถ่ายก็คือพยายามอัพ อัพ energy ขึ้น แต่จังหวะหยุดก็คือจังหวะที่เต้นรวมแปดคนในชุด ชุดสีฟ้า โห ขอบอกเลยหยุดปุ๊บหนูต้องนั่งอะ หนูแบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่จริงๆเหตุผลมันก็คือการที่เกล็ดเลือดหนูยังไม่พอแค่นั้นเองค่ะตอนนั้น ตอนนั้นคือเกล็ดเลือดยัง ยังกลับมาไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เลยมีอาการเหมือนสูบฉีดเลือดไม่ทัน มีตัวเย็นมือเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนจะวูบ แต่ก็คือเรามีเมคอัพช่วย ทำให้หน้าเราดูสดใส นะคะ ก็วันนั้นก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนค่ะ ก็รีบไปนั่งค่ะ แล้วก็กินน้ำหวาน เสร็จแล้วพอถ้าไม่ใช่ซีนตัวเองก็คือไปพัก รีบพัก อะไรเงี้ย แต่ว่าที่มันเป็นอ่ะ เพราะว่าเราถ่ายฉากเต้น แล้วพอมันเต้นต่อๆกันนะ แล้วมัน energy ต้องอัพ แบบอัพเข้ามาให้เท่าคนอื่นอะไรเงี้ย เท่าเพื่อนๆทุกคน ให้ เอ็ม วี ออกมาดี แล้วก็อัพไป <laughs> แต่พอ เอ็ม วี คัดปุ๊บ น่าจะซิดลงมาทันที แบบยิงเยอะ ลงมาทันที น้องๆทุกคนเชื่อโอเคไหม โอเคค่ะ ขอนั่งก่อน ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเรา ร่วงไปวันนั้น แล้ว เอ็ม วี จะถ่ายทำเสร็จหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย พยายามจะไม่ร่วง <laughs> พยายามจะไปค่ะไปค่ะ โอเคค่ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าหายดีแล้วค่ะ ตอนนี้กลับมาเต้นอะไรได้ปกติแล้ว เห็นไหม ใน เอ็ม วี ดูสวยสดใส ดูไม่มีอาการอะไร แค่นั้นก็สบายใจ เพราะกังวลแค่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จะ จะทำให้ อะไรหรือเปล่า อะไร เอ็ม วี ดูโอเคไหม แค่นั้นแหละ ก็หวังว่าจะไม่เป็นไร ขอบคุณสำหรับคุกกี้ค่ะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด